มามามาสู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องดิมด้วยนะมาดูซิว่าวันนี้น้องดิมจะขี่จักรยานสี่ล้อได้ไหม หยุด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 รถมารถมาหยุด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  สวัสดีค่ะโอเควันนี้น้องดิมจะมาหัดขี่จักรยาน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 จักรยานคันนี้น้องดิมซื้อมาแล้วน่าจะเป็นปีแล้วล่ะแล้วก็เคยพยายามหัดขี่แล้วแต่ก็ยังขี่ไม่สำเร็จวันนี้เลิกงามยามดี เราจะพาน้องดิมหัดขี่จักรยานเอ้าเอ้าเอ้าทำได้เหรอทำได้เลยเหรอ เอ้าเอ้าอ่ะลองลองดูดูเพื่อนๆว่าน้องดิมจะทำได้ไหมน้องดิมยังขี่จักรยานไม่เป็นนะทุกคน
ถอยหลังไม่ได้ แม่หนูถอยหลังไม่ได้อะ
ไม่ต้องถอยหลังลูกจักรยานเอาไว้เดินหน้า เดินหน้าแล้วก็บังคับแขนบังคับแฮนด์ให้ตรงๆแล้วก็ขี่มาหาแม่ขี่มาหาแม่เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอ้ยเอาทำได้เหรอ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะทำได้แล้วเหรอขี่เป็นแล้วเหรอตอนแรกยังขี่ไม่เป็นเลยเฮ้ย มองทางต้องมองทางด้วยต้องมองทางด้วย
แม่หนูเดินเร็วไหม
เลี้ยวเลี้ยวทีนี้เลี้ยวทีนี้เลี้ยวทีนี้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางนู้นเลี้ยวไปทางข้างหน้าเลี้ยวไปทางข้างหน้าบ้าน
ไม่ได้
เอาแล้วค่อยๆค่อยๆเลี้ยวค่อยๆโค้งมาค่อยๆโค้งมา
เดี๋ยวมันมาก่อน
<laughs> ค่อยๆโค้งมาค่อยๆโค้งมาทำได้ไหม ทำไม่ได้นะเอาป๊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 าช่วยหน่อยป๊าป๊าช่วยดันก้นนิดนึงอ่ะดันถ้างั้นต้องดิมบังคับแฮนด์บังคับแฮนด์มา อ่ะให้ป๊าป๊าช่วยดันมา
อยากทำเอง
อ่ะมามาดิมาทางแม่มาทางแม่ ปั่นมาทางแม่ปั่นมาทางแม่ อุ้ยทำได้ทำได้เก่งมาก ต้องออกแรงต้องออกแรงเยอะๆมองหน้าด้วยลูกอย่ามองแต่ขาต้องมองทางด้วยเพราะถ้ารถมาเราต้องหลบรถด้วยนะ มองทางด้วยมองทางด้วย นี่ปั่นสี่ล้ออยู่นะเนี่ย พอเริ่มคล่องเราจะเอาล้อออกทีละข้างนะ ไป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 เลยไปไปไปเออไปไปไปอย่างนั้นต้องดูทางด้วยนะต้องดูทางด้วย หล่นแล้วระวังหล่นข้างทางระวังหล่นระวังหล่นข้างทางเลี้ยวเข้ามาหน่อยเลี้ยวเข้ามาหน่อยเลี้ยวออกมาหาแม่หน่อยลูก เลี้ยวมาเลี้ยวมาหาแม่เลี้ยวมาหาแม่เออนั่นแหละค่อยๆเลี้ยวมาค่อยๆเลี้ยวมา ตายแล้วเนี่ยเด็กที่หัดขี่ใหม่ๆจะเจอเหตุการณ์เดียวกันเลยก็คือน้องจะจดใจจดใจจ่อกับโอ้โอ้โอ้ <laughs> น้องจะใจจดใจจ่อกับ ขา
แล้วโอ้ย
ขาถีบโอ้โอ้ เอ็นเอ็นน้องดิมครับเป็นไงมันตื่นเต้นไหม มันตื่นเต้นไหมที่ขี่อ่ะ หรอ
โอ้ยฉันไม่เป็น
ขี่ไม่เป็นน้องดิมต้องออกแรงเยอะๆออกแรงขาเยอะๆออกแรงขาเยอะๆใช่ใช่ดันขึ้นมาข้างหน้าไม่ใช่สิไม่ไม่ไม่ดันมาข้างหน้า ปั่นมาข้างหน้าเออแบบนั้นแหละค่อยๆดัน จักรยานคันนี้มันฝืดด้วยมั้ง จักรยานคันนี้มันฝืดด้วยป๊าป๊าบอกมันก็เลยทำให้ยิ่งขี่ยากนะทุกคน โอ้นั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วแบบนี้แหละแบบนี้แหละเก่งเก่งเก่ง อ่าแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละมาเลย
เป็นเช่น
อ่าจักรยานเบนเทนนะเขาจะมีความภูมิใจจักรยานโอ้
ว้า
ยโอ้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 ยระวังระวังตกนะระวังตกระวังตกทางนั้นเอ้ยเสียวระวังระวัง
ไม่หนูเป็น
ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆขี่มาสีนี้น้องดิมเป็นคนเลือกเองเลยนะทุกคน สีเขียวอ่อนสะท้อนแสงหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรสีเขียวนีออนหรือเปล่าเหลืองต้องอ่อนหรือเปล่า
วิ่ง
มามามาสู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องดิมด้วยนะมาดูซิว่าวันนี้น้องดิมจะขี่จักรยานสี่ล้อได้ไหม หยุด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 รถมารถมาหยุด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 โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น อ่าโอเครีบไปรีบไปไปทางไหนไปทางไหน เอาไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางสวนไปทางสวนหมู่บ้านดีกว่าไปเร็วเร็วเร็วรีบหลบรถเร็วมอไซค์กำลังมาแล้วเร็วเร็วรีบปั่นรีบปั่นเอาแล้วเอาแล้ว ช่วยน้องก่อนช่วยน้องดิมก่อน
เอ๊ะพอ
โอเคพอพออ่ะอ่ะอ่ะระวังระวังระวังโอ้ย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  เลี้ยวเลี้ยว ตกตกตกโอ้ย น้องดิมต้องต้องระวังเราต้องดูแลน้องดิมเป็นพิเศษเพราะว่าเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ถ้าเกิดทำให้เขาเจ็บขึ้นมาไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆก็ตามเขาจะอยากเลิกทันทีเขาจะไม่มีความพยายามที่จะทำต่อเขาจะเป็นคนที่แบบว่ากลัวเจ็บกลัวอุบัติเหตุอยู่นะทุกคนแต่ตอนนี้เขาไม่กลัวรถเลย ไปสู้ๆดิมสู้ๆดิมสู้ๆดิมข้างหน้ามีรถลูกหลบข้างทางหลบข้างทางข้างหน้ามีรถกำลังมาโอเค เก่งมากเก่งมากรถกำลังมาหลบข้างทางด้วย อ่าโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จริงๆถ้ามีฝาท่ออย่างนี้แม่ไม่ค่อยอยากให้ขี่ลงไปนะทุกคนเพราะว่าแม่แม่เสพข่าวมาเยอะที่แบบว่าเด็กตกท่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไป
ป่าป๊าป๊าช่วยตอนนี้ป๊าป๊าช่วยป๊าป๊าช่วยส่งป๊าป๊าช่วยส่งตัว ไปแล้วสิบนาทีทุกคนว่าเราจะไปถึงหน้าหมู่บ้านไหม โอ้เสียวลุ้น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 โอ้ไปแล้วไปแล้วไปได้แล้วไปได้แล้วระวังรถระวังรถระวังรถหลบข้างทางหลบข้างทาง และจากที่เมื่อกี้แม่ถ่ายคลิปไม่ทันนะทุกคนน้องดิมได้รถล้มไปหนึ่งรอบนะหลังจากนั้นมาน้องดิมก็จูงเอาแล้วจ้าโอ้โอ้โอ้พอรู้ว่าแม่ถ่ายคลิปเขาจะขึ้นอีกแล้วเขาจะขึ้นอีกแล้ว <laughs> โอ้โอ้เขามีความพยายามเมื่อกี้ป๊าป๊าได้เอาเบาะขึ้นให้น้องดิมด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะ เตี้ยไปน้องดิมจะสูงขึ้นเยอะเลย โอ้เห็นไหมทุกคนเขาค่อยๆกระเตาะกระเตาะไปได้แล้วนี่เป็นสัญญาณที่ดีของเด็กที่จะขี่จักรยานเป็นแล้ว โอเค แต่ว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะเพราะว่าท้องฟ้ามืดแล้วอ่ะรถมารถมารถมาป๊าป๊าหลบหน่อยหลบหน่อยรถมา
ไม่ หนูจะลงเอง
ไม่ได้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 ดูซิเขาจะผ่านอุปสรรคอันนี้ได้ไหมเขาจะผ่านอุปสรรคอันใหญ่หลวงได้ไหมมันคือทางขึ้นต่างระดับนั่นเองดูซิทุกคนเขาจะผ่านไปได้ยังไง เขาจะผ่านไปได้ยังไง เอาแล้วดิมจะไปยังไงลูก ถอยหลัง ดูในทางต่างระดับ ทุกคนดูโอ้ยชน เอาแล้วจะผ่านไปได้ยังไง ดูซิฉากสำคัญ เอาดูซิฉากสำคัญเขาจะทำยังไง เขาจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงดูซิ ทำไงลูกมันต้องทำไง ยกล้อได้ไหมยกล้อ ขี่ยกล้อได้ไหม <laughs> ทำไงดีอะ
มันต้องเอามือ
<laughs> โอ้ ฮึบฮึบโอ้จักรยานคู่ใจ จักรยานคู่ใจ โอ้โห ขี่ไม่ ขี่ไม่ไหว เราก็ต้องลงมาดึงนะทุกคน โอ้ เก่งมาก เก่งมาก โอเค สำหรับวันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนนะทุกคน เนื่องจากว่าท้องฟ้ามืดแล้วหมดเวลาแล้วนะ น้องดีมขอถามความรู้สึกหน่อยวันนี้หัดขี่จักรยานเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ลูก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 ไม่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 มันจะชนมันจะชนเข้าป่า วันนี้ขี่จักรยานเป็นไงบ้างครับ สนุกไหม ขี่ยากไหม หรอแล้ว
เท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่แล้วเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ชอบไหม
ชอบ
พรุ่งนี้เราจะไปขี่อีกไหม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปก่อนนะ น้องๆ วันนี้แม่กับน้องดิมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะ เราก็มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาพอได้เป็นช่วยเป็นกำลังใจให้น้องดิมหัดขี่จักรยานนะทุกคน สำหรับน้องๆ คนไหนอยากให้แม่กับน้องดิมรีวิวของเล่นอะไรหรือทำอะไรนะ สามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องน้องดิมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ระวังชนรถแม่อ้า